Hey สวัสดีครับทุกๆคน Datz นะครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยได้รับ feedback จากทุกๆคนหลายๆคนว่าอยากจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ของผมในอเมริกา แล้วก็มีคนจากในช่องอื่นอะไรพวกนี้ก็มาบอกว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเหรอ การศึกษา การเป็นนักศึกษาในต่างชาติเนี่ย มันมีความรู้สึกเป็นไงเหรอ ก็มันก็มีคนหลากหลายเนี่ยที่อยากจะรู้เรื่องพวกนี้มากๆ แล้วก็รวมถึงเพื่อนของผมด้วยที่บอกว่าไอ้เชี่ยลงๆไปเถอะ เดี๋ยวก็มีคนสนใจอะไรแบบนี้ แต่ผมแบบต้องเรียกว่าไงดี เหตุผลที่ผมอะไม่ได้ทำมานาน ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มา ต้องเรียกว่าอะไรนะ ผมมาได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วใช่เปล่า แต่ผมยังไม่ได้ทำสักที เพราะผมรู้สึกว่ามัน เฮ้ย เอ่อ พอเวลาฉันเห็นคนอื่นทำ ฉันเลยทำบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ในเมื่อเรา เรารู้กันใช่ไหมว่าแบบวิดีโอ log หรืออะไรแบบเนี้ย คนส่วนใหญ่เขาทำกันหมดแหละ หรือว่าการทำอะไรแบบเนี้ย การเล่าประสบการณ์อะไรแบบเนี้ย มันคนอื่นมันทำหมดแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันก็เหมือนกับสิ่งที่กูทำไปเนี่ย มันก็แค่ซ้ำกับคนอื่นแค่นั้นเองเปล่าวะ ก็แค่นั้นเอง ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะหา inspiration อะไรบางอย่างก่อนที่ เอ่อ ผมเนี่ยจะมาพูด หรือจะมาทำอะไรแบบนี้ไง มันก็เลยกลายเป็นนานขนาดนี้ไงในการหา แต่ว่าถามว่าผมหาเจออย่างแน่ชัดหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ชัดอะนะ เอาเป็นว่าในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมานี้ผมก็จะเล่าประสบการณ์โดยรวมให้ฟังแล้วกันนะ แต่ว่าไอ้เรื่องการเรียนเนี่ย ผมยังคิดไม่ออกเนี่ยสิว่าจะทำยังไงดี ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องการแบบเอาอะไรมา insert เป็นภาพหรืออะไรแบบนี้ไง ผม ผมแบบนึกไม่ออกยกเว้นแบบการเล่าให้ฟังแบบปากต่อปากแบบเนี้ย มัน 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 มันนึกไม่ออกจริงๆว่า เอ๊ะ ทำไงดีวะ ไอ้เชี่ย อย่าง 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 อย่างน้อยผมก็ เออ เปิดกล้องให้ดูแล้วกัน <chuckles> อะไรแบบนี้ นึกไม่ออกเว้ย กูทำแบบนี้แล้วกัน หวังว่าเพื่อนๆจะ <chuckles> โอเคกับอะไรแบบนี้นะ เพราะ เพราะผมไม่ ไม่คิดว่าผมจะสามารถ insert ภาพอะไรจากมหาลัยได้ เพราะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ด้วยไง มันหลายอย่าง แล้วที่อเมริกานี่มันค่อนข้างซีเรียสเรื่องลิขสิทธิ์ไง พอเวลาคุณเอาแบบ เอ่อ คำอะไรบางอย่างมาจากอินเทอร์เน็ต คุณจำเป็นที่จะต้องทำ citation หรือว่าการให้เครดิตกับคนอื่น ไม่งั้นจะถือว่าเป็นการ fraud การใช้อย่างผิดกฎหมาย แล้วคุณก็จะได้ คุณก็จะตกในเทอมนั้นทั้งเทอมเลยเว้ย เพราะว่าคุณทำ fraud อะ มัน มันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสมาก ไอ้พวก เอ่อ ปัญหา copyright แล้วเราเรียนในมหาลัยใน ในไทยอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติใช่เปล่าที่เราจะแบบไปก๊อปจากอินเทอร์เน็ต แบบเป็น inspiration ความคิดหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าใน ในอเมริกาเนี่ยแม้แต่ความคิดที่เรา quote มาก็ตามอะ เราจำเป็นที่จะต้อง quote ยกเว้นว่ามันจะเป็น เอ่อ ความรู้ที่มันแบบทุกๆคนรู้กันหมดแล้วอะ เออ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคำของคนอื่น หรือว่าอะไรพวกเนี้ย เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของ เอ่อ สิ่งที่เราเขียนเนาะ มันก็จำเป็นที่จะต้อง quote นั่นเองนะ และนั่นแหละก็เป็นอย่างแรกที่บอกเลยว่าแตกต่างสุดๆจากการเรียนในไทยนั่นเองนะ ก็คือการ quote เออ เพราะมันเป็นอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างซีเรียสมาก แล้วก็เป็นอย่างแรกด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างนะที่แบบพอเวลาเข้ามาที่อเมริกาครั้งแรก เขาแบบเหมือนคล้ายๆกับมีไอ้สัมมนาผ่านออนไลน์ เพราะมันช่วงโควิดใช่เปล่า มาถึงอย่างแรกมันก็เป็นเรื่องแปลกมากเลยนะว่าพูดถึง พูดถึงเรื่องการ quote การ เอ่อ ให้เครดิตต่อ เอ่อ สิ่งที่เรา ข้อมูลที่เราให้มาจาก ได้มาจากออนไลน์ หรือมันได้มาจากหนังสืออะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบ เอ๊ะ ในไทยนี่เราก็ไม่เคยคิด แต่พอเวลาแบบมาคิดแล้วมันก็สมควรอยู่นะว่าเราจะจำเป็นที่จะต้องให้เครดิตกับใครบางคนที่เป็น original ของงาน หรือว่าเป็น original ของความคิดนั้นๆนั่นเองนะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบมีโทษหนักถึงกับ ถึงขั้นตกในเทอมนั้นไปเลยไง ซึ่งมันหนักมากนะ พูดถึงแล้วแบบมันก็ทำให้ผมรู้สึกกลัวใช่เปล่า ตอน ตอนเรียนคาบ Lighting ตอนช่วงแรกๆอะจำได้เลยว่าแบบไปถามอาจารย์ว่า เฮ้ย เพราะว่าใน country ใน ในประเทศของฉันเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนี้เลยอะ ฉันเนี่ยอยากจะให้คุณสอนละเอียดหน่อย เขาพูดว่าแบบ เฮ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นอะไรแบบนี้ เอ่อ นี่เป็นครั้งแรกของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่ต้องมีข้อผิดพลาดอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แล้ว เออ ทางมหาลัยพวก ของพวกเรารับไหว แต่ถ้าสมมุติว่าไปเรียนโทเป็นต้นไปอะ เออ มันจะหนักกว่านี้อีก เออ นั่นน่ะก็เป็นเรื่องแรกที่แตกต่างจากไทยสุดๆนั่นเองนะ เรื่องนี้ อย่างที่สองก็คือเพื่อนเนาะ คือผมเรียนออนไลน์เว้ย แล้วคราวนี้การเจอเพื่อนเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบได้เจอผ่านเสียงอย่างเดียว <chuckles> เสียงแล้วก็มีแบบคล้ายๆแบบชื่อ ในพวก Zoom Call อะไรพวกนี้ของเราบ้านเราปกติแต่ผมใช้ Cisco อะ Cisco WebEx นั่นเองนะครับ เป็นแอปเหมือน Zoom Call แหละ แต่ของ Cisco เรื่องการเปิดเผยความคิดอะไรบางอย่างเนี่ย คน คนผู้คนในประเทศแห่งนี้มันค่อนข้างที่จะ Open mind มากเลย ไม่ ไม่ใช่ Open mind พูดผิด ค่อนข้างที่จะกล้าพูดตรงๆมากกว่าที่ไทยบ้านเราใช่เปล่า ถ้าสมมุติว่าเป็นที่ไทยบ้านเราเนี่ย พอเวลาเขาคอมเมนต์กับอะไรบางอย่าง อย่างเช่นแบบหน้าตาของเรา รูปร่าง ก็คือเรื่องปกติของบ้านเราเนี่ยแหละ สมมุติว่าแบบ เฮ้ย หน้าตาผมดูเป็นอย่างงี้ เอ่อ ผมมั่นใจว่าในคอมเมนต์เนี่ยจะต้องคิดอะไรบางอย่างกับหน้าตาของผมแน่ๆเว้ย แต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณไม่พูดออกมาแบบในเชิงทางด้านลบ คุณแทนที่จะพูดออกมาตรงๆ แต่ว่าคุณพูดออกมาเป็นแบบแนวแสดงความเกรงใจเหรอ เออ เหมือนกับไม่พูดออกมาตรงๆ แต่พูดในเรื่องข้อดี แต่ไม่พูดเรื่องข้อเสียใช่ไหม ในขณะที่ในคนอเมริกาเนี่ยเขาจะพูดออกมาตรงๆกับสิ่งที่เขาคิดเลย อย่างเช่นแบบ เอ่อ มันจะมีคาบหนึ่งเว้ยที่ ไม่เรียนเราไม่ได้เรียนออนไลน์นะ แต่มันเป็นคาบที่แบบเข้าไปเรียนในคลาสซึ่งแม่งมีอยู่แค่คาบเดียว เพราะว่าเขาบังคับให้เรียนอย่างน้อยหนึ่งคาบในเอ๊ยหนึ่งคาบในคลาสนั่นเองนะก็เลยเข้าไปเว้ยเขาเนี่ยก็แบบมีการเรียนการสอนนิดหน่อยแล้วเสร็จแล้วก็เขาเขาก็จะให้พูดถึงแบบเฮ้ยไอ้กีฬาคุณ list กีฬามาห้าอย่างแล้วเสร็จแล้วก็ให้คุณเนี่ยติ๊กเกี่ยวกับเรื่องแบบกีฬานี้ใช้ความสามารถอะไรใช้ความเร็วใช้ความนู่นใช้ความนี่อะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วคนที่อยู่ในกลุ่มผมมันเป็นฝรั่งเว้ยฝรั่งสองคนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนั่นเองนะรู้เปล่าผู้หญิงเนี่ยบอกอะไรกับผู้ชายไปพอเวลาผู้ชายบอกว่าเสนอบอกว่าเฮ้ยเอาอันหนึ่งเป็นฮอกกี้สิฉันชอบหน้าตาของนายเนี่ยเหมือนคนเล่นฮอกกี้เลยนะนั่นเป็นสิ่งที่ผมแบบเฮ้ย culture shock มากว่ะอะไรแบบอะไรแบบนี้มันไม่เคยเจอมาก่อนที่แบบคนแม่งพูดอะไรต่อหน้าหน้าตามึงเหมือนคนเล่นฮอกกี้คุณเคยเห็นคนไทยพูดอย่างนั้นเปล่าไม่เคยไม่มีหน้าตาหน้าตามึงเหมือนเหมือนเหมือนคนเล่นบาสเหมือนคนเล่นฟุตบอลอะไรแบบเนี้ย <chuckles> คือแบบแล้วเขาก็เห็นได้ชัดนะว่าแบบผม <laughs> เขาก็บอกเขาก็เขาก็พูดเออเขาก็แบบถามว่าแบบมีอะไรงงเหรอมีอะไรสงสัยเหรอมันก็เขาทำอะไรผิดเหรอผมก็บอกผมก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยไอ้อะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติในประเทศของเราอะการที่พูดแบบว่าหน้ามึงเหมือนอะไรบางอย่างเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับเชิงด่าด้วยนะแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเรื่อยอะไรแบบนี้นั่นเองนะเพราะมันเป็นเรื่องไม่ปกตินั่นเองนะต้องบอกเลยว่าคนที่นี่มันพูดอย่างนั้นออกไปเป็นปกติแล้วก็เขาไม่เกรงกลัวกับการความแตกต่างนั่นเองนะบ้านเราเนี่ยใช่เปล่าอย่างเช่นแบบถ้าสมมุติว่าเราตอบอะไรที่แตกต่างจากเพื่อนไม่เหมือนใครเนาะเราก็จะรู้สึกว่าอาฉันฉันผิดหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรแบบนี้แต่ว่าในคลาสที่ผ่านมาเว้ยในคลาส English English Writing ที่ผมผ่านมาเนี่ยเขาพูดถึงเรื่อง article ไอ้บทความเกี่ยวกับเรื่องการโกหกนั่นเองนะว่าการโกหกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่แย่นั่นเองนะมีเพื่อนคนหนึ่งในคลาสผมเว้ยแม่งพูดว่าการพูดความจริงเนี่ยเป็นเรื่องถูกต้องแบบสุดขีดเออแล้วแล้วในไอ้บทความเนี่ยมันก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบเฮ้ยการโกหกเนี่ยเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันบางครั้งบางคราวอย่างเช่นแบบเขาพูดถึงเรื่องนักนักปราชญ์เหรอ philosopher อะคนหนึ่งที่เขาพูดว่าการพูดความจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุเอ่อถึงแม้ว่าจะมีโจรเนี่ยเอ่อจะมีนักฆาตกรเนี่ยมาถามว่าเอ่อคนที่เขาฆ่าเนี่ยไปไหนหรืออะไรแบบเนี้ยคุณเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องบอกความจริงว่าไอ้ไอ้คนที่เขาจะไปฆ่าอยู่ที่ไหนเว้ยซึ่งไอ้ไอ้เพื่อนคนนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยแม่งพูดว่าแบบเฮ้ยมันจำเป็นที่จะต้องบอกความจริงเพราะว่าในเมื่อคุณบอกความจริงไปแล้วมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่ปคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้สึกผิดเพราะมันเป็นความจริงนี่เป็นความคิด ที่แปลกประหลาดมาก แล้วผมแบบงงทั้งคาบว่าแบบมันมีคนที่สุดติ่งขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรแบบเนี้ย ถามว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่แย่ไหม ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่านับถือนะที่ใครบางคนมันกล้าแสดงออก กล้าที่จะพูดความรู้สึกตัวเองออกมาได้ขนาดนั้น ซึ่งมันเป็นไม่ใช่เรื่องปกติของชาวไทย ไม่ ชาวเอเชียเลยดีกว่า ชาวเอเชีย ไม่ใช่คนอย่างนั้น เป็นเรื่องที่ outlandish แปลกประหลาดไม่เคยเห็นมาเลยมาแบบนี้มาก่อน สำหรับใครบางคนที่แบบมันก็รู้สึกแบบเฉยๆนะ มันก็มันก็แค่ความคิดของคน แต่สำหรับผมเนี่ยมันรู้สึก Amazing มากที่คนบางคนเนี่ยแม่งพูดออกมาจากใจได้ขนาดนั้นเว้ย รู้สึกเป็นเรื่องน่านับถือ ผมในชีวิตของผมเนี่ยไม่เคยรู้สึกจริงใจกับตัวเอง ไปหาคนอื่นแบบตรงๆมากขนาดนั้นมาก่อนเลยนะ จะบอกไว้ก่อนว่าแบบการมาอยู่ในประเทศอเมริกาเนี่ยมันเจอคนหลากหลายแบบนี้มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆ แล้วก็ทำให้ผมคิดหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนิสัย แล้วก็วิธีการพูดของตัวเองในณปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันนะมันว่า เอ๊ะ การทำยูทูบเนี่ย ฉันเนี่ยกำลังเสแสร้ง ฉันเนี่ยกำลัง เอ่อ โกหกเพื่อทำให้ตัวเองดูดี หรือว่าทำอะไรแบบนั้นอยู่หรือเปล่าไง ใช่ไหม มันก็ มันก็กลับมาคิดดูแล้วเสร็จแล้วมันก็ เออ มันก็ใช่ มันก็ถูกอะนะ ผม แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาในอเมริกาก็คืออาจารย์นะ อืม อาจารย์ดีมาก อาจารย์ดีมาก เออ ตั้งแต่ขึ้น แต่ เอ่อ แต่ก็มีคนบอกว่าอาจารย์แย่เหมือนกันนะ ก็มีเหมือนกันที่แบบอาจารย์แบบนอกเรื่องอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าไอ้ในคลาสของผมในเทอมแรกตอนเนี้ย โชคดีได้อาจารย์ดีๆนั่นเองนะ อาจารย์ที่สอน Lighting ที่ผมพูดถึงเน้นเป็นพิเศษในคลิปเนี้ย ก็น่าจะรู้สึกอยู่ใช่ป่ะ เขาเป็นอดีตทนาย <chuckles> เขาเป็นอดีตทนายเว้ย แล้ววิธีการพูดของเขามันค่อนข้างที่จะแบบเป็น เป็นรูปเป็นร่าง วิธีการสอนเขาก็จะ strict มากๆ ว่าคุณจำเป็นที่ต้องถูกต้องอะไรแบบเนี้ย แล้ววิธีการ การให้คะแนนของเขาค่อนข้างโหดมากๆเลยนะเว้ย แต่ว่าผมคิดว่าแทนที่จะเป็นคะแนนอะ ผมรู้สึกว่าได้อะไรหลายๆอย่างจากเขาแทนที่จะเป็นแบบเกรดเนี่ย เกรดเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้แบบได้ ได้ บี ก็บุญ แล้ว อะไรแบบเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่าผมได้อะไรหลายๆอย่างแล้วได้ความคิดมาจากเขานั่นเองนะ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี ว่าแบบ เอ๊ะ ไปมาๆกูก็ไม่ต้องสน ไม่ต้องซีเรียสกับเกรดก็ได้ ยกเว้นว่ากู คือแบบปัญหาคือแบบกู ผมอยากได้ทุนไง เพราะว่าค่าเรียนที่นี่มันแพง <chuckles> นั่นแหละคือปัญหา ปัญหาเดียวเลย แต่ผมรู้สึกว่าแบบ เอ้ย สิ่งที่มันได้เนี่ย มันได้อะไรหลายอย่างเขา อ๋อใช่ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะ ผมขอพูดเรื่องอาจารย์ให้จบก่อน เดี๋ยวก่อน ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องนั้น เดี๋ยวผมขอเก็บไว้เป็นความคิดทีหลัง โอเค ไอ้ ผมขอพูดเรื่องอาจารย์หน่อย อาจารย์เนี่ยเป็นอะไรบางอย่างที่ผมบอกว่าดีใช่เปล่า แล้วก็เขาเป็นคนที่ open คุณเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับเขาก็ได้ ระหว่าง ระหว่างคลาสใช่เปล่า เขาพูด พูด พูด พูดไป คุณยกมือปุ๊บ เขาก็จะแบบ โอ้ wait ขอ ขอฉันพูดให้จบก่อน แบบนี้แล้วเขาพูดต่อ เสร็จแล้วพอเวลาเราถามอะไรไปปุ๊บ เวลาเขาถามอะไรก็ได้เลย เขาก็จะแบบรับฟังเสมอ แล้วก็แบบถ้าสมมุติว่าเรามีคำถามอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะไม่พูดออกในเชิงแบบ นี่เธอไม่ตั้งใจ ฟังเหรอ ฉันพูดไปแล้วทำไมเธอยังไม่รู้อะไรแบบเนี้ย นึกออกเปล่า ถ้าสมมุติว่าคุณเคยโดนอะไรแบบเนี้ย ไม่สิ คุณต้อง ถ้าสมมุติว่าคุณเรียนในไทยอะ คุณต้องโดนอยู่แล้วเว้ยว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเธอถึงไม่รู้เรื่อง ทำไมเธอถึงอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่อะ การเรียนที่นี่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกกล้ามากขึ้นในการที่จะพูดอะไรบางอย่าง ไม่โดนกดขี่โดยอาจารย์ คือแบบอาจารย์กับนักเรียน ความ ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับนักเรียนในบ้านเราเนี่ย มันคืออาจารย์อยู่สูงกว่า นักเรียนอยู่ต่ำกว่า ในขณะที่อเมริกาเนี่ย มันมีระบบการศึกษาที่อาจารย์เท่าเทียมกับคุณนักเรียน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณสามารถ prove ว่าอาจารย์ผิด เขาก็จะยอมรับผิด เราเป็นคน คนที่เท่าเทียมกัน ในประเทศแห่งนี้เนี่ย มันไม่มีเขาเรียกว่าแบบระบบผู้อาวุโสอะ เก็ตเปล่า เพราะฉะนั้นนักเรียนมันก็จะไม่ค่อยเกรงใจครู <chuckles> มันก็จะพูดออกไปเลย แล้วเสร็จแล้วก็จะไม่มีคำว่าเกรงใจทั้งสิ้น เราก็จะพูดออกไปตรงๆ แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่า อ๋อ เออ ใช่เนาะ แบบนี้ หรือว่าอาจารย์เขา ถ้าสมมุติว่าแบบเป็นอาจารย์ที่แบบ อย่างเช่นแบบ tier สูงๆแบบของผมหน่อยอะ ที่แบบเคยเป็นทนายความมาก่อน เขาก็จะ contradict แบบปึ๊กๆๆๆๆแน่นมากเลย เขาเป็น เป็นคนที่แบบ พอเวลาเขาพูดออกไป พูดไปพูดมา ไอ้เชี่ยแม่งคนแม่งแน่น นั่นแหละคือประสบการณ์การเรียนโดยรวมของผม ซึ่งพอเวลามีมาอยู่ได้ สี่ เดือนเนี่ย ผมก็สามารถพูดได้แค่นี้ เพราะว่าแบบผมเจออาจารย์ได้แค่แบบ สี่ วิชาเองอะ เออ แล้วแต่ละคนก็จะมีสไตล์การเรียนการสอนที่แตกต่างไป แล้วผมประทับใจมากที่สุดก็คืออาจารย์อังกฤษ อาจารย์ที่เหลือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่ง แต่ว่าเขาแค่ไม่รู้ แค่ไม่ได้รู้สึกประทับใจใน ในเรื่อง แล้วก็มีผลต่อความคิดของผมมากเท่าอาจารย์คนนี้แค่นั้นเอง เรื่องสุดท้ายที่ ที่ผมพูด ผมพูดเรื่องอะไรวะ ขอนึกก่อน ลืม ขอนึกก่อนนะ แป๊บ อา ใช่ วันแรก วันแรกที่ผมเข้าเรียนมาเว้ย รู้เปล่าว่าสิ่งที่เขาพูดกับผมอะคืออะไรเว้ย เขาพยายามที่จะพูดให้เราคิดเว้ยว่า การมาศึกษาในมหาลัย มันเป็น choice ที่ถูกของคุณหรือยัง ในไทยเราเนี่ยเราจะคิดว่าแบบการศึกษามหาลัยเนี่ยมันเป็นอะไรบางอย่างที่แน่นอนเพื่ออนาคตของพวกเรา เพื่อเงิน money เพื่ออนาคตที่ดี เพื่ออะไรแบบนี้ของพวกเราใช่เปล่า เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วที่เราเนี่ย อ่า จะต้องเรียนศึกษาต่อในมหาลัย อย่างน้อยก็จบปริญญาตรีวะ อะไรแบบนี้เพื่อได้งานนั่นเองนะ แต่ในความคิดของเขาเนี่ยเขาไม่ มันไม่ใช่เว้ย เขาพูดว่าอะไรรู้เปล่า เขาพูดว่า ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยอยากได้ตังค์เนี่ย มันมีวิธีเป็นล้านๆวิธี ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย อันนี้ อันนี้เขาพูดแบบโดยเชิงรวม ไม่ได้พูดว่าคุณเนี่ยจะต้องไปทำผิดกฎหมาย ไม่ใช่ <chuckles> เขาพูดโดยเชิงรวมว่ามันมีเป็นล้านๆวิธีนอกจากการเรียนที่จะทำเงินได้ และเขาเชื่อว่าการเรียนแม่งเป็นหนทางในการทำเงินที่น่าจะยากที่สุด เขาพูดอย่างนี้เลยเว้ยเขาพูดแบบสรุปแล้วมึงมึงอยากจะให้กูเรียนหรือมึงหรือมึงอยากจะให้อยากจะให้กูไปทำงานเลยวะอะไรแบบเนี้ยเออบางทีผมผมก็คิดอยู่นะแต่ว่าแบบในขณะเดียวกันมันพอเวลามาคิดเบื้องหลังเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดมันก็ไม่ผิดนะมันก็ถูกนะว่าแบบคนบางคนเนี่ยมาเรียนเพื่ออะไรเอ่อเออสมมุติว่าเราพูดถึง structure เลยคนบางเอ่อคนส่วนใหญ่มาเรียนเพื่ออะไรเพื่ออยากได้ของอยากซื้อของอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้เสื้อผ้าอยากได้อยากกินขนมกินเมื่อไหร่ก็ได้อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่อยากจะซื้อเสื้อโค้ทตัวเป็นแสนอะไรพวกนี้มันก็แล้วแต่คนอะเนาะซึ่งนั่นเป็นเหตุผลส่วนใหญ่ที่คนอยากได้เงินแล้วเงินได้ได้มาจากอะไรก็จากทำงานแล้วการทำงานที่ได้เงินเยอะที่สุดมาจากอะไรก็คือจากการเรียนนั่นเองนะแต่ว่าเขาพูดว่ามันลำบากมากที่สุดเพราะว่าคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตั้งใจเวลากับมันเป็นเวลาสี่ หก แปดปีแล้วแต่คุณว่าคุณเจ็ดปีแปดปีเก้าปีสิบปีแล้วแล้วแต่คุณเนี่ยว่าคุณเนี่ยจะเลือกที่จะเรียนไปถึงไหนนั่นเองนะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ถามจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ชอบวิชาแรกๆที่มันเลือกมาให้อะเออที่มันแบบเอามาให้อย่างเช่นแบบที่ผมเล่าให้ฟังให้บอกว่าเป็นวิชาแบบเกี่ยวกับเอ่อ Lighting Research การเขียนโคดว่าแบบเอ่อการให้การให้เครดิตว่าเฮ้ยไปหาคนอื่นอะไรเนี่ยถ้าคุณไม่ชอบแบบนี้ตั้งแต่แรกเขาก็พูดเลยว่าแบบมหาลัยเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องเหมาะสำหรับคุณนะเว้ยเขาพูดมาแบบแบบนั้นเลยว่าแบบโอ้ให้มาคิดใหม่เลยแต่แต่บอกเลยว่าใน mindset ของผมเนี่ยผมผมคิดว่าหนึ่งคือการเรียนมหาลัยเนี่ยมันเป็นอะไรบางอย่างที่เปิด choice ให้ตัวเองให้สามารถที่จะเลือกสายงานได้มากขึ้นแหละมั้งเรียกว่าประมาณนั้นดีกว่าเอ่อว่าเราถ้าสมมุติว่าฉันเรียนไปเนี่ยฉันเนี่ยก็สามารถมีตัวเลือกในการทำงานเอ๊ยในเมื่อว่าฉันเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมีมี requirement มีความสามารถในการไปถึงตรงนั้นเอ๊ะถ้าสมมุติว่าฉันแบบไม่ชอบสายงานที่ฉันไปถึงตรงนั้นฉันก็ลดตัวเองลงมาต่ำลงก็ได้ก็แล้วแต่ก็ดีกว่าแบบฉันไม่ได้เรียนแล้วฉันไม่สามารถฉันไม่มีตัวเลือกยกเว้นฉันจะต้องเลือกตัวนี้เท่านั้นอะไรแบบเนี้ยนึกออกเปล่านี่คือความคิดแรกๆตอนที่ผมอยู่ไทยแต่ณปัจจุบันผมรู้สึกว่าผมรู้สึกสนุกกับการเรียนนะการที่แบบได้มาสงสัยได้มาคิดอะไรบางอย่างที่แบบที่ทำให้แบบเราเราครุ่นคิดอะเออผมรู้สึกสนุกกับมันไง <chuckles> แต่เพียงแต่ว่าเออถ้าสมมุติว่าฉันทำงานน้อยลงกว่านี้แล้วแบบมีเวลากับการเรียนทุ่มเทกับการเรียนมากกว่านี้เกรดกูก็จะดีกว่านี้มีเวลาตั้งใจคิดอะไรมากกว่านี้แต่มันก็แบบมันก็เป็นเรื่องช่วยช่วยไม่ได้เพราะว่ามันมันก็ไม่มีทางเลือกอะเนาะคนมันก็ต้องคนมันก็ต้องหาตังค์จ่ายค่าเทอมมันทำไงได้แบบเนี้ยซึ่งเหตุผลที่ ซึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่ามันแปลกประหลาดมาก เพราะว่าผมไม่คิดว่าจะได้เจออะไรแบบนี้ไง ใช่เปล่า แบบไม่ ไม่ ไม่คิดว่าจะ ไอ้ อะ นั่น นั่นคือสิ่งแรกที่อาจารย์จะ จะพูดออกมา นั่นก็คือเฉ่งกูจะให้ ให้กูออกจากมหาลัยเลย อะไรแบบเนี้ย <chuckles> จินตนาการความรู้สึกของผมออกเปล่า เออ ประมาณนั้นแหละ <chuckles> แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก เพราะว่าเราต้อง คือในเมืองไทยเนี่ย มันจะอาจจะมีบางคนที่แบบ เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าฉันไม่ได้เรียนหา มหาลัยเนี่ย ฉันเนี่ยก็จะอยู่แบบในโซนเงินเดือนล่างๆ อะไรแบบเนี้ย ในขณะที่ในอเมริกาเนี่ย มันไม่ได้ strict ว่าคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจบมหาลัยเว้ย จบม หก ก็ทำงานได้ แล้วอยู่ได้ด้วยนะ ทำงานอยู่ได้จริงๆ อืม เพราะว่าที่นี่คือแบบค่าครองชีพ แล้วก็คุณภาพชีวิตอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างสูงมากกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี choice ในการ เลือกมากกว่านั่นเองนะ ก็ อ่า ทั้ง สี่ เรื่องหรือเปล่านะที่ผมเล่ามา สี่ เรื่องนั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่ในไทยจริงๆ สำหรับการเรีย เรื่องการศึกษาในอเมริกานั่นเองนะ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปสไตล์แบบนี้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลย ผมเนี่ยจะได้รู้ว่า เอ้ย ผมเนี่ยควรจะทำคลิปประมาณเปิดใจประมาณนี้อีกดีหรือเปล่า เพื่อนๆชอบหรือเปล่าในกับคลิปแนวสไตล์แบบแนวซีเรียสหน่อย เอาจริงแล้วเนี่ย ถ้าสมมติคุณเคยดู live stream ผมอะ คุณก็น่าจะรู้อยู่นี่หว่าว่าผมเป็นคนชอบพูดอะไรซีเรียสแล้วก็ชอบคิดเลย ก็แบบ เอ๊ะ ทำไมวะ หรืออะไรแบบเนี้ย บางคนอาจจะคิดว่าแบบมันเป็น ทำไมกูจะต้องพูดคิดอย่างนั้นวะ แล้วมัน มันพูด มึงพูดไปทำไม ทำให้กูแบบรู้สึกไม่มีความสุขไอ้ที่โต๊ะสั่น <chuckles> ผมไม่ควรเอามือเท้าโต๊ะ <chuckles> เออ พูด พูดไปทำไม แล้วพูดไปแล้วไม่มีความสุข การมา live stream เนี่ยมันควรจะสนุกสิ แต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าแบบบางครั้งบางคราว ความสนุกเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องมีความคิด การเอากลับไปคิดแทรกแซงบ้างนะ นี่แหละคือเขาเรียกว่าคอนเทนต์สไตล์ผมเลย <chuckles> ผมอยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นข้างล่างหน่อยครับผม ไม่กดลงกดไลค์อะไรก็ได้แล้วแต่กด dislike มันมีบัวมี มี มีเห็นเฉพาะผม เออ นั่นแหละ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม ก็ในคราวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา topic อื่นมาพูดบ้าง การเรียนการศึกษาอะไรพวกนี้มันอาจจะซีเรียสไปหน่อยหรือเปล่า ก็ผมเนี่ยอัดคลิปตอนที่ผมมาอเมริกาไว้นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะตัดต่อไงวะ เดี๋ยวผมขอคิดๆก่อน แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถบอกได้นะ ตามช่องทางอะไรก็แล้วแต่ ดิสคง Discord บ้าบออะไรก็ว่ามา <chuckles> หรือไปเจอ เจอผมในแชท เอ่อ แชท live stream คนอื่นก็ว่ามาเลย <chuckles> ท่องมาเลย เสกมา เสกมาแล้วพ่อ <chuckles> โอเคครับ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม หรือ live stream คราวหน้า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราได้ได้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ